และนี่คือ skin ที่ไว้เป็นร่วม
Bán lẹ về nhà ăn cơm bay.
collab กับ ROV อ่ะล้อเล่นไม่ใช่หรอกแค่มันเหมือนกูเฉยๆ ดูดิ เหมือนปะล่ะขาวจั๊วะเลย <laughs> ดูดิตัวกลมๆเนี่ยขาวจั๊วะเลยแค่มันไอ้นี่กว่านั่นเอง นี่มันไม่ป้อมอ่ะ เออมันยังเป็นเหมือนกระต่ายอยู่แต่อีกนิดนึงถ้าเปลี่ยนตาเปลี่ยนอะไรเหมือนปกคลิปมันก็จะคงจะเป็นกูแล้วล่ะ ใช่แล้วสงสัยเขาสร้างมาเพื่อกูได้เลย skin นี้อ่ะแน่ใครเล่น skin นี้แน่นอนแม่งจังไรทุกคน
Bảy màu làm giàu cho bạn.
มันพูดภาษาอะไรวะสงสัยเป็นภาษาต่างดาวเหมือนกูอ่ะคุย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  เอ้ยเอ้ยอะไรเอ้ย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 คือจะแวบหลบโบ๊ะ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 แง่ โคตรผิว คือจะแวบบิงแม่งเลยเหี้ย นี่เลยคือยาเอ้ยโดนเหี้ยอะไรตายไว้สัตว์โดนป้อมตีตายนี่เอง ไปไปแล้วโดนเต็มกระบาล โอ้โหสุดยอดเลย นี่แน่อีกตัวหนึ่งไปเลยยาวๆโอ้โหไปสักไกลเชียวนะเราอ่ะคือจะแวะปากโบะนี่แน่เฮ้โอ้ยจบเกมแล้วอย่าลืมนะนี่คือ skin ฟรีประวัติไม่แน่ใจแต่ยังไงอย่าลืมนะเก็บเอาไว้ในรหัสก็ดีมันคือ skin ไว้เองถึงกูจะคิดไปเองก็เถอะ <laughs> บ๊ายบาย